ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านครับพบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ Pkbee Lifestyle นะครับ ก็ได้สั่งของมาจาก เว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับเป็น ไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนสำหรับใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวจะดูว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ตามที่สั่งไปเป็นของ BOYA BA100 นะครับเดี๋ยวลองมาดูข้างในกันครับ ครับสำหรับหน้าตา บรรจุในกล่อง ครับเป็น BOYA BY-A100 นะครับ ด้านหลังครับสเปคของไมค์นะครับเป็นไมค์ชนิดรอบตัวนะครับ Omni Directional ความถี่ 35-18 กิโลเฮิรตซ์ Signal Noise สัญญาณรบกวนก็ 76 dB Sensitive ความไวของไมค์ก็ลบ 30 dB นะครับ บวกลบ 3 dB น้ำหนัก 18 กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ นี่ก็คงจะเป็นใบรับประกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับ ก็ไม่มีค่าโฆษณาอะไรนะครับเพราะว่าเราซื้อมาใช้เองนะครับ นี่ก็เป็นกันชื้นนะครับตัวไมค์ครับ สวยเลยนะครับ ก็ จะต้องดูด้วยว่า ประสิทธิภาพ การ ใช้งานจะเป็นยังไงนั้น ก็คงจะได้มีโอกาสได้ทดสอบกันในวันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ขณะนี้ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์เป็นของ BOYA เช่นกันนะครับเป็น BY-M1 นะครับสำหรับอัดคลิปเสียงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวนี้บันทึกเสียงกันดูนะครับ ครับสามารถพับได้นะครับ ก็สวยครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูเลยนะครับ ผมถอด ไมค์ออกนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ใช้ไมค์จากตัวโทรศัพท์ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เสียบไมค์เข้าไปแล้วนะครับ ระยะห่างตอนนี้ก็ประมาณ 2 ฟุตนะครับ ตอนนี้ใช้ไมค์ BOYA BA 100 ในการบันทึกเสียงนะครับ ระยะห่าง นะครับ ประมาณ 1 ช่วงแขนนะครับ 1 ช่วงแขน ระดับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ ตอนนี้ผมจะถอยออกมานะครับ
เร็วพี่จะกดออกใน3
อยู่ในระยะประมาณ 1 เมตรครึ่งนะครับ
1 0
ทดสอบระยะ 1 เมตรครึ่ง
เร็ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็พูดในระดับเสียงปกตินะครับ
อะไรอะ
ถ้าสมมุติว่า ลองเข้ามาใกล้ๆนะครับ ระยะประมาณ 1 ฟุตครับ 1 ฟุต
นี่อย่างแรกนี่ตรงนี้มี
ตอนที่เสียบไมค์ก็หันไมโครโฟนมา หาตัวผมเองนะครับ ตอนนี้ผมจะลองกลับทิศทางนะครับ เอาไมค์ไปไว้ด้านหลัง ตอนนี้ผม หันหลังไมค์นะครับ ทดสอบในระยะประมาณ 1 ฟุตจากหน้าจอ มือถือนะครับ เป็นด้านหลังของไมค์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นี่เป็นระยะทดสอบประมาณ 1 ฟุตจากหลังไมค์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตอนนี้หันหน้าไมค์กลับมาตรงผู้พูดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทดสอบ ทดสอบ เดี๋ยวลองฟังกันดูครับ จากการทดสอบแล้วก็ผลที่ได้นะครับ ทดลองฟังเสียงดูแล้วก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็นผลที่น่าพึงพอใจนะครับสำหรับ Pkbee Lifestyle ที่ได้มาทดสอบในครั้งนี้ก็จะนำไปใช้งานนะครับ ในการทำคลิปต่อไปในอนาคต ด้วยการใช้งบไม่สูงเกินไปนะครับ ใช้งบในระดับที่พอดีพอดีสำหรับ การทำงาน YouTube ในยามว่าง ที่จะ ได้นำคลิป ดีๆมานำเสนอเพื่อนๆสมาชิก FC ต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ